สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พ่อฮักแม่ฮักบักหล่าน้อยมานะเพชรบ้านแพง FC ภูผาที่อยู่ในช่องภูผาสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีขอให้ท่านมีความสุขตลอดไปนะครับเนาะ ผมนพภูผาเว้านัวหัวม่วนเว้าตามแบบบ่มีสคริปต์นะครับเนาะ งานทำคลิปเกี่ยวกับบักหล่าน้อยมานะเพชรบ้านแพงตลอดมานะครับ ในระยะเวลานานแสนนาน กี่มื้อจำบ่ได้ กี่คลิปบ่ได้คิด <coughs> หลายแฮง เมื่อวานวันหยุดครับ <coughs> เอ้า คือไอ เมื่อวานวันหยุด วันอาทิตย์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่บุรีรัมย์นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ม่วนซื่นโฮแซวคือเก่า เช้านี้วันที่ 24 สาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางไกล ประมาณ 300 กว่า กี่ร้อยกิโลบ่แน่ใจนะครับ สระแก้วพี่น้อง <coughs> เดินทางข้ามถิ่นมาเล่นอยู่จังหวัดสระแก้ว บักหล่าถ่ายคลิปเรีลมื้อเช้า โอ้ย หัวขำ ขากรรไกรสิค้างพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง คนถ่ายคลิปสองคนกับแม่ฝ้าย แม่ฝ้ายก็ยังน่ารักเสมอนะครับ เมื่อวานภูผาบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง พักผ่อน อยากพักผ่อนก็เลยหยุด มีคลิปช็อตนิดๆหน่อยๆนะครับ เช้ามานี่ก็เฮ็ดคลิปช็อตของน้องมานะไปสองสามคลิป แล้วก็เฮ็ดคลิป 8 นาที ก็คือคลิปนี้ ขากรรไกรมันค้าง <coughs> ความสุขที่ได้ทำคลิปน้อง อันนี้คือเรื่องจริงจากใจภูผานะครับ ความสุขที่ได้ทำคลิปน้อง ที่ได้ติดตามน้อง ครั้งก่อนที่ผ่านมาก็เคยเฮ็ดคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ แต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จ ด้วยประการใด I don't know คือเราไม่รู้นะครับเนาะ บ่มีคนติดตาม มีคนติดตามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีคอมเมนต์ไง มันก็เลยกลายเป็น zero 0 zero 0 เกือบ 500-600 คลิปเนาะ ไปเล่นกัน แต่ก็บ่ได้ซีเรียส บ่ได้โกรธ บ่ได้เคืองอิหยังผู้ใดทั้งนั้น เพราะว่า FC เพิ่นก็ยังอยู่ในช่องของภูผาคือเก่านะครับ ให้เพิ่นบ่ได้คอมเมนต์ บัดนี้ภูผาก็เลยมาเฮ็ดคลิปน้อง บ่แม่นสิปีแล้วบ่นะครับ สร้างรายได้ได้ตลอดเวลา งวดที่แล้วก็ได้มา 3,000 กว่าคะแนนนะครับ ก็เป็นหยัง เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราต้องเดินตามฮอยมานะต่อไปนะครับ เพิ่นก็สิอยู่วงเดียวกันนั่นแหละ เราก็บ่ได้ไปรังเกียจเดียดฉันท์ผู้ใดนะครับ ก็มีบางครั้ง บางครั้งบางคราว ก็เล่าถึงเว้าถึงน้องเพิ่นแหน่นิดๆหน่อยๆ แต่บ่ได้จับมาเป็นตัวชูโรง ตัวชูโรงก็คือน้องมานะนะครับ สำหรับผมเด้ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตัวชูโรงอาจจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ ก็เป็นน้องอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะวะ รองลงมาก็เป็นน้องมานะอยู่ดี ใช่ไหม อนาคตพระเอกน้อยก็ต้องเป็นมานะอยู่แล้ว อนาคต เพราะวัดศิวดลเพิ่นก็อายุหลายหลายหลายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเฮา 50 กว่าจั่งซี้ หมุนเวียนตามกาลเวลา บ่มีหยังมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวที่ภูผาต้องติดตามน้องมานะ ตามฮอยบักหล่าน้อย นี่มันเป็นแบบนี้ครับ ใครที่ดูอยู่ลองย้อนหลังไปดูก็ได้ ไม่เชื่อผม เซ็ตซีโร่ ซีโร่ตลอดนะครับ เว้านัวหัวม่วน เว้าม่วนแหน่ บ่ม่วนแหน่ เว้าเครียดๆแหน่ก็ตามประสาไปนะครับเนาะ แต่คลิปนี้ก็ยังให้เครดิตน้องมานะคือเก่า บ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เว้าให้ฟังนี่คือการสร้างรายได้ซื่อๆนะครับ สิได้น้อยได้หลายก็ซ่างมัน ทำไป เงินมันอยู่ในอากาศนะครับ เงินมันอยู่ในอากาศ เราสามารถที่สิเฮ็ดคอนเทนต์เข้าไป ส่งเข้าไป สิได้ 3 เซน สิได้ 2 เซน ได้ 1 เซน วันแล้ววันเล่ามารวมกันมันก็ได้เยอะ แต่เราบ่ได้มากมายขนาดนั้น เราได้เต็มที่ก็บ่เกิน 100 ดอลลาร์ อิหยังประมาณนี้แหละนะครับ เป็นความสุข บ่เฮ็ดก็เหมือนมันขาดอิหยังไปจักอย่างหนึ่ง มันต้องทำ มันต้องทำ แต่มื้อวานนี่ก็ได้เฮ็ด แค่รู้สึกว่าเหนื่อยก็เลยหยุด แต่เฮ็ดคลิปสั้น เฮ็ดช็อตออกมานิดๆหน่อยๆ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์คือเก่า บ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ส่วนมากเพิ่นก็มาคอมเมนต์ คอมเมนต์ตลอดเวลา ก็ thank you very much ขอบคุณมากๆ สำหรับคอมเมนต์ สำหรับข้อความดีๆ ที่คอมเมนต์มานะครับ ภูผาอ่านหมดแล้ว หลายๆ คอมเมนต์ที่ส่งเข้ามา มีแต่เฮ็ดให้มีความสุขนะครับเนาะ <coughs> บ่เคยมีคอมเมนต์แบบไปในทางที่ลบ เพราะหยังฮู้บ่ เพราะว่าบ้านฮักหลังนี้ แม่ฮักพ่อฮักบ้านฮักหลังนี้ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม เป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะครับ เป็นคนที่ก่อนที่สิคอมเมนต์มาเพิ่นต้องคิดอยู่แล้ว ว่าเป็นจั่งใด มันสิเฮ็ดให้น้องมีปัญหาบ่ มันสิเฮ็ดให้เกิดอิหยังแน่นะ เขารู้ เขาเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนโต เขารู้ทุกคน บ้านหลังนี้บ้านฮักของมานะ เขารู้ทุกคน หมู่บ้านนี้สตรองแข็งแรงมาก กอดกันเป็นเกลียวแน่น บ่มีอิหยังที่สิมาดึงออกไป ให้ไปอยู่หม่องอื่น ไปอยู่เวทีอื่นได้นะครับเนาะ ก็คือ FC ของน้องมานะนี่แหละ เป็นอิหยังที่สุดยอดมากพี่น้อง ภูผาสิเว้ามาประมาณสองสามประเด็นนี่แหละนะครับเนาะ แต่ว่าประเด็นสุดท้ายมันก็สิต้องเป็นประเด็นของน้องมานะอยู่ดี เล่าถึงน้องมานะทุกวี่ทุกวัน ถามว่าเบื่อไหม บ่ บ่มีเบื่อนะครับ มีแต่อยากสิหาคอนเทนต์ อยากสิหาเรื่องหาราวมาเว้าให้ฟัง เว้าให้พ่อๆแม่ๆได้ม่วนกัน ได้ฟังกัน ได้มีความรู้สึกว่า โอ้ย มันมีความสุข คนที่เพิ่นฮักน้องมานะ เพิ่นฮักอีหลีนะ เพิ่นบ่ได้มักอีเล่น บ่ได้มาเฟก บ่ได้มา <coughs> ขอโทษครับ <coughs> มันอยู่ในคอ มันพร้อมที่จะขึ้นมาเรื่อยๆ ซังหลาย อันเสลดบางๆ ละไอหน่อยๆ นะครับ อิหยังก็ซ่างที่เกี่ยวกับมานะยังมีมนต์ขลังตลอดเวลานะครับ อยากได้ข้อมูล อยากได้คำเว้าคำจา อยากสื่อสารให้พ่อๆแม่ๆได้ฟัง มากมายมหาศาลเป็นล้านๆคำนะครับเนาะ บ่มีหมดพี่น้อง บ่มีหมด นั่นแหละคือ FC ของน้อง เราก็เป็น FC ของน้องคนหนึ่งที่รักและเอ็นดูมาตลอด พร้อมกับนำชีวิตประจำวันของน้องมาบรรยายต่อนะครับเนาะ น้องสิหลับแล้วล่ะป่านนี้ คารถคิดว่านะ เพิ่นใส่เสื้อสีส้มมื้อนี้ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อๆแม่ๆสู่ผู้สู่คนมีความสุขตลอดไปนะครับเนาะ ทีมงานที่สำคัญ ทีมงาน <coughs> FC ทีมงานพระเอกนางเอก คอนวอย ทีมอิหยังก็ซ่างที่อยู่ในสาวน้อย เดินทางทุกๆเส้นทางให้ปลอดภัยนะครับเด้อผม ขอให้มีแต่ความปลอดภัยตลอดไป บ่ว่าสิไปทางใดก็ซ่างนะครับเนาะ ขอให้อย่ามีภัยอันตรายใดๆตามท้องถนน สาธุครับผม <coughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ